ด่วนจองอูซองออกงานแรกหลังยืนยันเป็นพ่อของลูกนางแบบดัง กลายเป็นข่าวสะเทือนวงการเมื่อจองอูซองนักแสดงชื่อดังยืนยันว่าเขาเป็นพ่อของลูกชายที่เกิดจากนางแบบดัง ทำให้หลายคนจับตามองว่าเขาจะกล่าวถึงเรื่องนี้หรือไม่ในงานประกาศรางวัลที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยต้นสังกัดได้ออกมายืนยันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ว่าจองอูซองจะเข้าร่วมงานประกาศรางวัล Blue Dragon Film Award ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ตามกำหนดการเดิม ซึ่งจะเป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกของเขานับตั้งแต่ข่าวการเป็นพ่อแพร่สะพัดและสำหรับงาน Blue Dragon Film Award ครั้งที่ สี่สิบห้า จะจัดขึ้นที่ เค บี เอส Hall กรุงโซล โดยจองอูซองมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม หากย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสี่ มีการเปิดเผยว่าจองอูซองเป็นพ่อของลูกชายที่มุนกาบีให้กำเนิดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยทางต้นสังกัดยืนยันว่าเด็กชายที่มุนกาบีโพสต์ในโซเชียลมีเดียเป็นลูกชายแท้ๆของจองอูซอง และตอนนี้ทั้งสองคนกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยเรื่องการเลี้ยงดูบุตร ซึ่งจองอูซองแสดงความมุ่งมั่นที่จะรับผิดชอบต่อบุตรของเขาอย่างเต็มที่ ทั้งสองคนเริ่มต้นความสัมพันธ์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่มุนกาบีจะเข้าแจ้งข่าวการตั้งครรภ์ในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน ซึ่งจองอูซองได้สัญญาว่าจะรับผิดชอบการเลี้ยงดูบุตร ทั้งยังมีส่วนร่วมในการตั้งชื่อลูกและวางแผนการดูแลหลังคลอด แม้ว่าจองอูซองจะยืนกรานไม่ต้องการแต่งงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุทำให้เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ด้านนางแบบสาวได้ออกมาโพสต์ความในใจผ่านโซเชียลมีเดียในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน โดยระบุว่าเมื่อได้รับข่าวโดยไม่คาดคิด ฉันไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ฉันเลือกที่จะใช้ช่วงเวลาการตั้งครรภ์เงียบๆ อยู่กับครอบครัว แทนที่จะเฉลิมฉลองอย่างเต็มที่ อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กในครรภ์ในขณะนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่การปรากฏตัวของจองอูซองในงาน Blue Dragon Film Award และท่าทีของเขาเกี่ยวกับบทบาทความเป็นพ่อ รวมถึงอนาคตของทั้งคู่ในฐานะพ่อแม่ที่ต้องร่วมกันเลี้ยงดูลูกชายคนนี้